วันนี้แม่จุ๋มทำเมนูต้มจืดไข่น้ำจ้า นี่ใส่วุ้นเส้นด้วย ต้มจืดไข่น้ำ ผักกาดขาว ขั้นตอนเราเสร็จแล้ว แม่จุ๋มเสร็จแล้ว ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูต้มจืดไข่น้ำจ้ะ วันนี้ทำเมนูสามเมนู น้ำพริกกะปิ นี่ น้ำพริกกะปิเรา มะเขือยาวชุบไข่ทอด แล้วก็ชะอมชุบไข่กับปลาทู เหลืออีกเมนูหนึ่งแม่จุ๋มยังไม่เสร็จ เราก็จะมาทำเมนูผัดขี้เมากุ้ง เดี๋ยวเด้อ แม่จุ๋มก็เอากุ้งลงไปแล้ว มาผัดกระเทียมให้มันหอมหน่อย เราก็เอาเครื่องผัดขี้เมาลงละ มีกระชาย มีพริกแดง มีพริกไทยสด เดี๋ยวเรามาผัดให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือพวงลงไปเลย ผัดขี้เมา ใส่เลยผัก นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาผัดให้มันเข้ากันเนาะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกเด้อพี่น้อง นี่ นี่ก็กลิ่นหอมเนาะ นี่ เสร็จอีกแล้วหนึ่งเมนูแล้ว อาหารวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง